หัวข้อในวันนี้ครับ อเมริกาบนหนทางแห่งการล่มสลาย ฟังหัวข้อแล้วดูจะโอเวอร์ครับ ดูน่าตกอกตกใจเกินไป อาจารย์โตวิเคราะห์พูดอะไรเกินเลยไปหรือเปล่า มันจะล่มสลายได้อย่างไรในเมื่อสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศมหาอำนาจครับ แต่รายการของผมนั้นหลายๆครั้งพูดข้อมูลเชิงลึกครับ พูดข้อมูลที่เป็นวิชาการจริงๆ และข้อมูลที่เป็นวิชาการจริงๆ การนำเสนอสตอรี่แบบนี้ครับ ผลที่ได้มาคือความแม่นยำและเหตุการณ์หลายๆอย่างในเวลานี้ ที่ผมได้วิเคราะห์ไปว่ารัฐบาลของโจไบเดนนั้น อันตรายเสียยิ่งกว่าโดนัลด์ทรัมป์ เพราะรัฐบาลของโจไบเดนนั้น เป็นรัฐบาลเงาของยิวที่กุมอำนาจอยู่เบื้องหลังเลยก็ว่าได้ครับ การขับเคี่ยวในเวทีการเมืองระหว่างประเทศในเวลานี้จะเข้มข้นแหลมคมขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ การจะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด รู้เขารู้เราครับ ซึ่งสำคัญกับประเทศอย่างประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับ รู้เขานั้นนะครับ ต้องรู้ให้ลึกถึงรากแก้วแก่นแท้ของสังคมอเมริกัน ว่าทำไมอเมริกาดูเหมือนจะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ แล้วคนที่ออกมาเขียนเรื่องนี้ครับ เป็นศาสตราจารย์ทางการเมืองระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยนาโงย่าในญี่ปุ่น ก็คือศาสตราจารย์โคบายาชิโคอิชิครับ ล่าสุดได้เขียนบทความลงในนิตยสาร Isu View the World นะครับ ในบทความที่ชื่อว่า A Split United States and the Split of United States ครับ ก็คือการแตกแยกของสหรัฐอเมริกา พูดแบบนี้หมายความว่าศึกนอกของอเมริกาที่ต้องต่อกรกับ Triple Axis อย่างจีน อย่างรัสเซียหรืออิหร่านนั้น ดูเหมือนสหรัฐอเมริกาจะใช้ยุทธศาสตร์ครับในการรวบรวมพันธมิตรต่างๆ ไม่ว่าจะในเนโต้ไม่ว่าจะใน The Quad นะครับของญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินเดีย พวกนี้ในย่านอินโดแปซิฟิกแทรกซึมไปทั่วโลก ดูเหมือนสหรัฐอเมริกายังเล่นบทบาทเดิมในการกุมสภาพอำนาจของตัวเอง แผ่ขยายอิทธิพลปีกพญาอินทรีไปทั่วโลกครับ แต่ถ้ามาดูจริงๆแล้วพญาอินทรีตัวนี้ข้างในจริงๆแล้วอ่อนแอเหลือเกินครับ สหรัฐอเมริกาเวลานี้ครับมีปัญหา ที่ นิตยสารทางเศรษฐกิจดังอย่าง The Economist ครับบอกว่าอเมริกาต้องเผชิญปัญหาถึงเจ็ดปัญหาพร้อมๆกัน ซึ่งทำให้สังคมสหรัฐอ่อนแอเหลือเกินครับ ปัญหาแรกไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วก็คือปัญหาโควิด สิบเก้า ครับ ที่ล้มเหลวครับและปัญหาโควิด สิบเก้า อย่างเดียวเนี่ยแน่นอนครับส่งผลกระทบ ต่อภาวะเศรษฐกิจครับต่อชีวิตผู้คนความเป็นอยู่ ความไม่เหลียวแลกันท่านเห็นภาพไหมครับ การที่คนได้รับการรักษา ออกจากโรงพยาบาลมา ปรากฏว่าบิลค่าใช้จ่ายเรียกเก็บกันเป็นล้านเหรียญแบบนี้ครับมันเป็นการที่คนอเมริการู้สึกโดดเดี่ยวครับ โรคภัยไข้เจ็บคุมก็ได้ไม่ดี เข้าไปรักษาก็ขาดการ take care ดูแลกันภายในสังคมครับ นี่คือปัญหาแรกที่สังคมอเมริกาคนอเมริกันรู้สึกอ่อนล้าเหลือเกิน ปัญหาที่สองครับปัญหาความไม่เสมอภาคทางเศรษฐกิจครับ เรามักพูดถึงปัญหาความไม่เสมอภาคในประเทศไทย ท่านทราบไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ มีความไม่เสมอภาคมากกว่าประเทศไทยเสียอีก ดัชนีที่บ่งชี้เขาเรียกว่าดัชนี Gini Index ครับ ไม่ใช่แบบที่สสในสภาไทยของเราเอามาพูดครับ ดัชนี Index ของประเทศไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับค่าต่ำนะครับในขณะที่ดัชนี Index ของอเมริกา ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มีคนยากคนจนเต็มไปหมดชนชั้นกลาง ถูกเลื่อนระดับลงไปเป็นชนชั้นล่าง แน่นอนครับมนุษย์เกิดความไม่มั่นคง insecurity ในทางเศรษฐกิจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับความวุ่นวายจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ประเทศไทยเราครับเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ดังนั้น ความ มั่นคง สีเขียวนะครับในจิตใจของคนมีสูงโอกาสที่จะเกิดแบบในสหรัฐอเมริกาจึงยาก ประเด็นที่สามครับเป็นประเด็นที่ฝังรากลึกในสังคมอเมริกันครับก็คือการเหยียดผิวครับ เพราะอเมริกาถูกสร้างขึ้นจากประวัติศาสตร์ของคนขาวอพยพและนำคนผิวสีนั้นมาเป็นทาสครับ แต่คนผิวสีเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็น American citizen นะครับแต่ในขณะที่พวกคนขาวรู้สึกว่าเขาเป็นนายทาส อยู่เสมอ และการกระทำระหว่างกันและกัน ของคนผิวขาวต่อคนผิวสีนั้นไม่ได้มีการ สมานฉันท์กันแต่อย่างใดท่านก็จะเห็นว่ามีข่าวที่ตำรวจผิวขาว ยิงคนผิวสี หรือแม้แต่คนขาวเองกลุ่มฝ่ายขวาหัวรุนแรงต่างๆก็จัดการยิงและตำรวจก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกัน ปัญหาที่สี่ครับปัญหาผู้อพยพครับ ผู้อพยพจากทั่วโลกครับยังคงคิดมีทัศนคติฝังหัวว่าสหรัฐอเมริกาคือดินแดนเสรี ผู้คนแถบเม็กซิโกผู้คนแถบละตินอเมริกานั้นมีสหรัฐอเมริกาเป็นเป้าหมายแต่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้ดีอย่างเดิมอีกต่อไปแล้วดังนั้นหมายความว่า เมื่อมีผู้อพยพเข้าไปมากแน่นอนครับคนพื้นที่เดิมที่อยู่มาเขาก็ย่อมรู้สึกว่าเขาถูก เบียดเบียนกำลังถูกแย่งชีวิตความเป็นอยู่กำลังถูกแย่งงานนั่นเอง ปัญหาต่อมาครับคือปัญหา fake news ครับ ในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประชาธิปไตย มีความคิดความแตกต่างหลากหลายสูงมาก แต่ความคิดความแตกต่างหลากหลายเมื่อมนุษย์เรานั้นนะครับยึดมั่นถือมั่นในความคิดใดความคิดหนึ่งมากเกินไป ก็จะเริ่มออกปฏิบัติการและปฏิบัติการที่ใช้กันมากที่สุดเลยก็คือ fake news ครับ ก็ใช้การปล่อยข่าวลวงต่างๆของกลุ่มต่างๆที่มีความขัดแย้งทั้งในเชิงเชื้อชาติศาสนา เต็มไปหมดนะครับในสหรัฐอเมริกากลุ่มลัทธิความเชื่อ ต่างๆเยอะมากแล้วก็ fake news ก็เป็นเครื่องมือ ในการตอกย้ำความคิดความเชื่อและเป็นเครื่องมือ ที่แต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มนั้นใช้สร้างความขัดแย้งและอาจนำไปสู่การเข้าประหัตประหารกัน ประเด็นที่หกครับประเด็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกครับต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกานั้นเป็นผู้นำโลกก็จริง แต่กลับแสดงบทบาทครับ ไม่ได้เป็นผู้นำในเรื่องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเสียสักเท่าไหร่ ไม่อีนังขังขอบกับสนธิสัญญาเกียวโต แล้วก็ไม่ค่อยปฏิบัติตาม Paris Agreement เท่าไหร่ เพราะสหรัฐอเมริกานั้นจริงๆแล้วอำนาจของเขาอยู่ที่น้ำมันครับ ถ้าขายน้ำมันได้มาก ขายรถยนต์ เครื่องที่ใช้พลังงานฟอสซิลได้มากแน่นอนครับเขาพึ่งพิงเศรษฐกิจแบบนี้มาเป็นเวลานานและไม่สามารถปรับตัวได้ ไม่สามารถปรับตัวสู่สิ่งใหม่ได้ ดังนั้นครับอเมริกาแท้จริงแล้วก็คือต้นตอของปัญหา climate change นั่นเอง ประเด็นสุดท้ายครับ <coughs> ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ครับได้ตอกย้ำสิ่งเหล่านี้ไปสู่คนอเมริกัน ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์นั้นแม้ว่าคนภายนอกซึ่งนิยมท่าทีประนีประนอมแบบโจไบเดนก็ตามแต่โดนัลด์ทรัมป์นั้น ในท่าทีที่ aggressive นั้นได้เป็นการปลุกระดมนะครับเพราะเขารู้ว่า จุดเจ็บในจิตใจของคนอเมริกาจริงๆคือปัญหาอะไรนะครับคือปัญหาในเรื่องของผู้อพยพ ปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆโดนัลด์ทรัมป์วาง ระเบิดเวลาในจิตใจผู้คนไว้เยอะมากแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าความคิดที่แตกต่างระหว่างกลุ่มที่นิยมโจไบเดน ซึ่งเป็น globalist นะครับซึ่งนิยมการครอบครองอำนาจโลกดูดกลืนทรัพยากรจากทั่วโลก กับกลุ่มที่ต้องการเข้ามา protect ผลประโยชน์ภายในของสหรัฐทุกวันนี้ครับ มันมีความแตกร้าวภายในแตกแยกแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นเอง ย้อนกลับมาที่ตอนต้นครับ ศาสตราจารย์โคบายาชิโคอิจิแห่งมหาวิทยาลัยนางโงย่าครับ บอกว่าปัญหา ที่จะเป็นชนวน ที่อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาล่มสลายในสิบปีข้างหน้าครับ มันจะคล้ายๆการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียตเลยทีเดียวครับ โคบายาชิบอกว่าการเหยียดผิวนั้นเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้จริงๆในสหรัฐอเมริกาล่าสุดครับในเมืองเคโนซาในรัฐวิสคอนซินครับตำรวจได้ยิงคนผิวดำเสียชีวิตอีกแล้ว และนำไปสู่การก่อจลาจล เมื่อเกิดการจลาจลของคนผิวสีครับปรากฏว่าวัยรุ่น ผิวขาว ได้ยิง ผู้ที่ไปชุมนุมก่อจลาจลนั้นอีก มันคล้ายๆโซมาเลียมันคล้ายๆอูกันดาแล้ว ก็คือแบ่งเป็นสองเผ่าเผ่าคนขาวกับเผ่าคนผิวสี โคบายาชิให้ข้อมูลที่น่าสนใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับโครงสร้างประชากรของสหรัฐนั้นมีคนผิวขาวอยู่ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ คนที่เหลือก็คือคนผิวสีคนเอเชีย นะครับพวกฮิสปานิกพวกเม็กซิกันต่างๆแต่ท่านทราบไหมครับในปี สองพันสิบแปด ครับ คนขาว คิดเป็นสัดส่วนประชากรของสหรัฐอเมริกาอยู่เหลือเพียง หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีการคาดการณ์ในเรื่องประชากรครับว่าใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับคนขาวอาจจะ ลดลงเหลือเพียง ครึ่งหนึ่งเท่านั้นครับมันหมายความว่าไงครับคนขาวเขารู้สึกครับว่าอำนาจอิทธิพลของเขาลดลงลดลงเรื่อยๆเขารู้สึกครับว่าชนชาติอื่นคนผิวสีเริ่มเข้ามามีบทบาททางการเมือง เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในจุดต่างๆในโครงสร้างอำนาจ มากขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นหมายความว่าคนขาวนั้นพยายามที่จะปกป้องอาณาเขต ทางความรู้สึกทางเชื้อชาติของตนเองครับ และเขาก็ไม่รีรอครับที่จะออกไล่ล่าคนผิวสีต่อไปทุกวันนี้แม้แต่ตำรวจ ก็ยังต้องพึ่งพา กองกำลังติดอาวุธ ของคนผิวขาว ในการช่วยปราบปรามคนผิวสีปัญหานี้จะลุกลามเพราะมันฝังรากลึกมานานครับ โคบายาชิบอกว่า กลไกประชาธิปไตยของสหรัฐนั้นไปต่อลำบากเหลือเกิน เพราะมันเป็นกลไกที่ถูกกุมสภาพครับ โดยโครงสร้าง Deep State ที่เห็นแก่ตัว โดยโครงสร้าง Deep State ที่ทำให้คนรวยรวยขึ้นมากๆครับ ในขณะที่คนจนไม่ใช่แค่คนจนอีกต่อไปแต่กลับเป็นชนชั้นกลางในสหรัฐ ซึ่งกลายเป็นคนยากจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช้ชีวิตอยู่ตามลานจอดรถใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน โปรแกรมเมอร์ เงินเดือนแพงๆทุกวันนี้กลายเป็นคนยากจนดังนั้นเพราะงานมันถูกผ่องถ่ายไปสู่ แผ่นดินใหญ่อย่างจีนนั่นเอง ปัญหาสุดท้ายครับคือปัญหาความไร้เอกภาพครับเพราะว่าคนอเมริกานั้นมีเสรีภาพมากเกินไป พอมีเสรีภาพมากเกินไปครับมันทำให้ master plan ครับมันทำให้ทิศทางการพัฒนาประเทศมันไม่นิ่งครับ เขายกย่องระบอบประชาธิปไตยแต่สุดท้ายอเมริกาจะไม่ได้รับการพัฒนาใดๆเลย และไม่สามารถออกจากยุคแห่งความรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ของตนเองได้ในขณะที่ประเทศที่มี unity มากๆอย่างจีนกลับไปได้เร็วเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่โคบายาชิครับโคอิจิ แห่งมหาวิทยาลัยนางโกย่าเป็นศาสตราจารย์ทางด้าน International Relationship นะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบอกเอาไว้ครับ มาติดตามดูต่อไปว่าอเมริกาบนหนทางแห่งความล่มสลายนั้น จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับ